สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่กูสุคนกันแล้วกันครับเมื่อนี้มาพบกับผมทิดซ่าหน้าข้าวขั่วคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับเมื่อนี้มาพอพี่พอน้อง กินเนื้อครับพาพี่พอน้องมากินเนื้อครับ อันนี้เสือร้องไห้ครับ เสือร้องไห้งามๆครับพี่น้องครับ มีโอกาสมาบ้าน กินเสือร้องไห้อันนี้เนื้อครับ มาพาพี่พาน้องมา จุแก้วครับ อันนี้เป็นแก้วขมๆพี่น้อง เห็ด โอ้ย มามาพี่น้องครับ แซ่บๆน้ำกัน ลองเมืองเสือร้องไห้กัน เนี่ยครับ ซอยตอนใหญ่ๆเบิ่งจากบาทนะนะพี่น้อง เนื้องามครับ แจ่วคมๆครับ พี่น้องเห็นบ่ เสือร้องไห้ครับ อืม อืม อืมสุดยอดครับ อืม แซ่บครับพี่น้อง อันนี้เป็น เปาะเพียครับ โอ้ ขมอำลำ พี่น้อง มีโอกาสได้มาบ้านแล้วครับ ทายสู่พี่สู่น้องเบิ่งกันแล้วกันครับ เบิ่งตับกันแล้วกันครับ ตับครับพี่น้อง โอ้แซ่บๆ อืม โอ้ เนื้อก็สดๆพี่น้อง ลองมึงเนื้อครับ ฝากติดตามน้ำในเด้อพี่น้อง ช่องทิดซ่าหน้าข้าวขั่วครับผม ทางเพจกับทิดซ่าหน้าข้าวขั่วคือกันครับ แจ่วเพียคมๆครับพี่น้อง ไปดูพี่ดูน้องเมืองครับ วันนี้ได้มีโอกาส ไปซื้อเนื้อมาสันออก เอาครับ คันเทนาครับพี่น้อง วันนี้ คันเทนา หรือว่าคู่สาว่าท่านว่า แม่ค้าก็ได้เอ้าสนุก ว่ากันไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เนื้อใหม่ๆแซ่บๆหวานจ่วยจ่วยพี่น้อง เนื้อก็ได้ หนาวอากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ย เย็นครับ โอ้เสือร้องไห้แซ่บ แซ่บครับ มือกล้องเพิ่นก็อยากคือกัน <laughs> มือกล้องก็ได้ครับ มื้อนี้ได้ได้มือกล้องมา สั่งตรงมาจากไอ้ ประเทศ อิหยังล่ะสวีเดน อืม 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 กินสู้พี่สู้น้องมึงซื่อๆหรอกครับ อันนี้ก็ มาสิลาบ เอ้ย เฮ็ดคลิปให้สู้พี่สู้น้องเบิ่ง ว่ามันเป็นจั่งใดมาฮอดบ้านเอ่อสิได้เนื้องามปานใดซั่นดอก งามอยู่เนื้อก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้มันอาจจะสั้นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เฮ็ดด้วยใจครับ พี่น้องก็ ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ